มึงว่าจังไหนก่อนเบอร์หนึ่ง
对对对对对
บักเบอร์สองมึงเงียบก่อนบักทากจอ
对对对对。
เงียบๆหน่อยจะจะนอน
ปอดมึง สีนนสีนนมาเล่นเกมหาหัวปอดมึงดิ มึงก็ไปนอนเก้บักทากเหยียบปอดมึงมันจะคุยกันรู้เรียงบ่วะ
นั่นแหละ
สี่คนสี่สัญชาติวะเนี่ยแหม่
มึงพูดอะไรวะ
ฉันเป็นพม่าใจคมไม่ดี
จับเลย
อ่า
ฉันเป็นพม่าฉันเป็นพม่า
อันบักปอดทั้งอย่างนี่ก็ร้องอยู่ในเพลงน่ะ
บัตรประชาชนไม่
มึงไม่ไปประกวดร้องเพลงวะมึงมาเล่นเกมทำไมวะ
ไม่ใช่คมไม่ดี
บักทากเหยียบปอดมึงร้องท่อนเดียวร้องวนไปวนมาแปดรอบแล้วเนี่ย
ฉันเป็นพม่า
มา
ฉันเป็นพม่าบัตรประชาชนไม่
ถวยซัก ร้องอยู่ได้เฮีย ไปไปทองแดงไหมเดี๋ยวกูพาไปเบอร์สองมึงเรียกเบอร์สี่ขึ้นรถดิพูดเป็นภาษาบ้านมึงอะ ภาษาพม่าน่ะพูดเป็นภาษาพม่าน่ะ กูกูเครียดอะไรสัตว์ไม่ใช่แมว
อะไรก็คือ
มึงเรียกแมวไงกูกุ๊กอะ เออมึงเรียกมันดีๆดิ
อะไรก็คือ
มันอะไรนะ
เอ่อ อะไรก็คือ
อันนี้ภาษาพม่าเหรอ ไอเรียกขึ้นรถเนี่ยนะอ๋อ
มาบัมพ่อมึงเด็กเออ
เบอร์สี่เบอร์สี่
ไม่ใช่พม่ามึงฟังรู้เรื่องปะวะ
เบอร์สี่เบอร์สี่มันลึกกึ้ย มันลึกเออใช่ว่ะมันมาจริงด้วยว่ะเออแล้วลงรถอะ ลงรถนี่อะไร ลงรถ
ทำมาจะเฮ้ย
เอามาทางเฮ้ยอ๋อ
ฮุบฮุบฮุบ ฮุบฮุบ
อ๋อ ขึ้นรถ มันลึกกึ้ย
อืม
ลงรถอะลงรถอะไรนะ เอามาทางเฮ้ย
มาแต่เฮ้ย
อ๋อ
อีกแล้วเหรอ
โอ้ยพอแล้วกูเหนื่อยฉันเป็นพม่าฉันไม่โถชัด
ความมา
เห็นไหมเนี่ยกูติดจังมึงนี่แหละ
โอ้ยเฮียข้างล่าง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 ข้าง
เออนั่น
ล่าง
Watch out!
ข้างล่างข้าง
Watch out!
ลบลบนาน
ล่าง
อันบักปอบทั้งอย่างมันนี่กันว่าข้านหลบไปเดี๋ยวบักคักนั่นเอาแล้วอุ้ย เพี้ยน อย่าปอนหัวไหลสิ
คนเลย
หรูหรูหรูบอดมั้งเบอร์สองยิงคำดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวโบโบโบคุมเองโบคุมเอง
เออคุมไว้เพี้ยนคุมไว้คุมไว้
ใจเย็น เชื่อโบเชื่อโบ
เออ โบ้โบ้ โบ้ มึงยิงค้ำให้กูได้ปะเดี๋ยวกูขึ้นไปชาร์จมันเอง
ว่าว่า ว่า ไม่ได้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 
เอา มึงยิงค้ำให้กูสิแล้วทีมเดียวกันปะเนี่ย เดี๋ยวกูขึ้นไปเก็บมันเองเนาะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอะไรล่ะมึงค้ำให้กูสิเดี๋ยวกูขึ้นไปเก็บมันเองไอตัวเนี้ย
Marked a location.
ลอกมันเฮ้ย มันหายไปแล้ว ไอโบ้ ไอโบ้ไอโบ้
ว่า
มันหายตัวได้วะ
ว่าเฮียว่า
มันหายไปแล้วอ๋อมันลงไปล่าง
Help!
โอ้โห
เฮ้ย มันอยู่ไหนอะ
มันเหรอ
ทะลุควันไอ้เหี้ย
ก็นั่นน่ะดิมึงคุยกับใครเนี่ย
Help!
โอ้ยโบ โบจ๋ามาดึงกูหน่อยเร็วให้ไวขับรถมา
โบไปแล้วโบไปแล้ว
กูตายแล้วโบมึงไม่ต้องมาแล้วมึงมาช้าไง